Here we go.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมงาน สามสอง Decor แล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านตัวอย่างโครงการ Sunshine Natural นะคะ ที่แหลมฉบังอ่าโครงการนี้ทีมงาน สามสอง Decor ได้มีโอกาสเข้ามาตกแต่งบ้านตัวอย่าง จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมกันเลยค่ะ เข้ามาประตูทางเข้ากระจกเลื่อนสไลด์นะคะ โซนแรกที่เจอก็จะเป็นโซนทีวีเป็นห้องนั่งเล่นอ่ามุมทีวีตรงนี้ธีมของบ้านนี้เนี่ยคือแบบว่าตกแต่งให้วัยกลางคนเพิ่งทำงานแล้วก็เข้าถึงได้ อยู่ได้จริง ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก soft close ฮาฟาเล่ทั้งหมดนะคะอ่าเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายไม้แต่มีลูกเล่นในการวางทะแยงอ่าให้ดูเป็นลูกศรขึ้นไปด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเงาเทาให้มีความหรูหรา ถัดมาทางโซนนี้ก็จะเป็นมุมทำงานเล็กๆ แล้วก็มีระแนงไม้เป็น partition ในการบังตา กั้นโซนระหว่างห้องนั่งเล่นและก็ห้อง dining room นะคะ ผนังนี้ตกแต่งด้วยกระจกเงาเทา ให้ดูมีมิติเวลาลงบันไดมาอ่าให้ดูสะท้อนเงา ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ ห้องทานอาหาร ทั้งสองห้องก็จะมีการตกแต่งฝ้าหลุมซ่อนไฟอ่าให้ดูมีความหรูหราแล้วก็ทำหลุมซ่อนม่าน ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะเป็น top หินแกรนิตดำ แล้วก็เข้ามาข้างในก็จะเป็นโซนครัว จริงๆ ตรงนี้ทำเป็นครัว ครัวไทยก็ได้เลย ก็คือเพราะว่ามีครบอยู่แล้ว มีทั้ง sink มีทั้งเตา มี hood อ่า แล้วก็ตรงนี้จริงๆจะวางไมโครเวฟก็ได้ ฟังก์ชันการใช้งานคือโอเคมาก เพราะว่ามีลิ้นชักใส่ซ้อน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 ซ่อมซ่อมได้นะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของนี่จะเป็นลิ้นชัก อุปกรณ์เป็น soft close ทั้งหมด เป็นเคาน์เตอร์บาร์นั่ง ชิลๆสองคนทานข้าว หรือว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ได้เบาๆ ห้องนั่งเล่นก็จะดูกว้างขวาง ห้องนี้เนี่ย ชั้นหนึ่งเนี่ยเราใช้ wall เป็นสีเบจอ่อนๆอ่าแล้วก็ม่านสีทองโต๊ะกินข้าววางได้สี่ที่นะคะ ไม่อึดอัดเลย มีพื้นที่เดินได้ทั้งหัวทั้งท้ายเลยตรงนี้ติดตกแต่งด้วยโคมไฟเก๋ๆรอบๆนิดนึง ให้ดูว่าเข้าถึงได้ เดี๋ยวพาขึ้นมาดูมุมนี้ เดี๋ยวลองให้กล้องลองแพนดูห้องตรงนี้นะคะ คือดูไม่อึดอัดเลย ใช้งานได้จริงแล้วโซฟาเนี่ยวางได้ใหญ่มากสองเมตรสี่สิบอ่านั่งสบายคือสามที่แบบสบายๆเลยตรงนี้อ่าโอเค ยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างบนต่อนะคะ บ้านนี้สามห้องนอนไปดูกันเลยค่ะ มาพบกับ Master Bedroom นะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอน Master เราก็เลยตกแต่งให้ดูหรูหรา ด้วยการใช้กระจกเงาทองหัวเตียง แล้วก็ติดตัดด้วยคิ้วสีทอง รายละเอียดที่เลือกใช้ในห้องนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีที่ดูขรึมๆ แล้วก็เป็น texture ลายผ้า ฟังก์ชันหัวเตียงตรงนี้จริงๆเป็นหน้าต่างนะคะ เราทำเป็นบานกระจกสไลด์สามารถเปิดปิดได้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างก็ยังใช้งานได้อยู่ อยากให้มีแสงเข้ากลางวันก็เปิดได้ กลางคืนเราก็สามารถปิดสไลด์ปิดได้อ่าตรงนี้ สีห้องนี้ก็จะเป็นสีเบจสีเข้มๆหน่อย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งอ่ะใช้เป็นลายหินอ่อน gloss ตรงนี้จะเป็นลิ้นชัก อุปกรณ์เป็น soft close ของฮาฟาเล่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่วางทีวีได้ มีปลั๊กสำหรับเสียบทีวีสายอากาศตรงนี้ แล้วก็มีลูกเล่นผนังด้วยการติดคิ้วสีทอง แล้วก็ใส่กระจกเงาทองคล้ายๆกับตรงหัวเตียงอ่า ตรงนี้จะเป็นลามิเนตลายผ้านะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึง แล้วก็เป็นสีที่แบบเข้มๆ มาถึงมุมนี้เป็นมุม walk-in closet ของห้องนี้ จริงๆพื้นที่ไม่ค่อยเยอะมากแต่สามารถทำ walk-in closet ได้นะคะ จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟตรงนี้ ด้านบนเนี่ย จะเหลือพื้นที่เยอะมากเลย สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้ หรือสามารถจะเก็บจากที่ข้างล่างก็ได้ แล้วก็มีราวแขวน ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชัก เปิดปิดเป็น soft close ทั้งหมด ตรงนี้ก็คือใช้ลายเมเนตลายผ้า เช่นเดียวกับตัวโต๊ะข้างเตียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระจกเงา แผ่นใหญ่เลย เอาไว้สองตัวแล้วก็ช่วยให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นด้วย ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนนี้ ห้องนอนนี้เนี่ยแต่งเอาใจน้องๆวัยรุ่น อายุประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไป ที่ชอบอารมณ์แบบ loft ๆสีดำของลายผ้า แล้วก็เป็นลายไม้อ่อนๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นโซนผนังหัวเตียงอ่าผนังหัวเตียงก็จะมีลูกเล่น ชั้นในการวางโทรศัพท์มือถือวางของได้ ฝั่งนั้นก็จะมีสวิตช์ไฟสำหรับไฟหัวเตียง ตัดด้วยกระจกเงาดำเพิ่มความขรึมๆอ่าตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าไฟ automatic นะคะ เปิดปุ๊บไฟจะติดเลย แล้วก็จะมีลิ้นชักด้านในหนึ่งชุด soft close ทั้งหมดนะคะ อ่าตรงนี้เวลาบานปิดก็ปิดไปได้เลยเป็น soft แต่เดี๋ยวไฟก็จะดับอ่า ใส่กระจกใสให้ดูโล่งๆ เพราะห้องนี้พื้นที่ค่อนข้างเล็ก แต่เราวางเตียงห้าฟุตนะคะ ห้องนี้ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานก็จะมีลิ้นชักสอง สองอันนะคะ อ่าแล้วก็มีชั้นซ่อนไฟด้านบน สามารถวางของวางหนังสือ หรือว่าจะตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้ก็ได้ น่ารักน่ารักไปอีกแบบนึง ถัดมาทางนี้จะเป็นมุมทีวีผนังทีวีอ่าใส่ลายหินอ่อนให้มีความหรูหรา แล้วก็ให้ห้องดูสว่างด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ดูมืดจนเกินไป ฝั่งนี้ก็จะมีลิ้นชักด้วย อ่ามีลิ้นชักเป็น soft close ก็คือเป็นเอาทีวีมาวางก็ได้ หรือว่าจริงๆเนี่ยจะเอาเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะหนึ่งก็ยังได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ติดกระจกเงาที่ผนังนี้ทั้งผนังเลยทำให้ห้องดูกว้างขึ้นไม่อึดอัด เวลาเราใช้พื้นที่ในห้องเราเดินไปเดินมาเนี่ยจะได้ดูว่าห้องเนี่ยมี space ไม่ได้ดูเป็นผนังเรียบๆเลย ห้องนี้ก็เอาใจน้องๆวัยรุ่นที่ชอบแนว loft ๆนะคะ มาถึงห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนเล็กของบ้านหลังนี้ ห้องนอนนี้เนี่ยเราก็แต่งเป็นห้องนอนเด็ก วางเตียงขนาดสามฟุตครึ่ง โทนสีเป็นโทนสีขาว สีฟ้าอ่อนวอลเปเปอร์ก็เป็นสีเทาๆ เป็นน้องๆคุณหนูเด็กๆนะคะ ตรงนี้เป็นมุมทีวีจริงๆอ่ะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่วางของวางหนังสือ มีลิ้นชักสามารถเก็บของได้ด้วย ทำเป็นแบบฐานเตียงญี่ปุ่นยาวเลย แล้วก็พื้นที่ห้องนี้ค่อนข้างพื้นที่น้อย เราก็มีที่เก็บของ ที่เป็นฐานเตียงด้วยนะคะ ตลอดแนวเลยตรงนี้ soft close ทั้งหมด ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้ด้วย ฐานเตียงอ่าใช้พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นชั้น มีลูกเล่นในการขึ้นลงอ่าแล้วก็วางของตกแต่งนะคะ ห้องนี้ก็วางเตียงสามฟุตครึ่งก็ดูไม่อึดอัด ถัดมาทางนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะมีลิ้นชักสองอันนะคะ ด้านล่างก็จะมีพื้นที่โล่งสำหรับวางของเก็บของได้ ตรงนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้า ด้านบนก็เปิดโล่งเพื่อให้ดูไม่อึดอัด มีสวิตช์ไฟตรงนี้เปิดปิดได้อ่าแล้วก็ราวแขวนเสื้อผ้ายาวตลอดเลย เป็นโทนไม้สีอ่อนๆให้ห้องไม่ดูอึดอัดมากอ่าฝั่งนี้เราเลือกใช้เป็นมูลี่ไม้สีขาว ไว้รับแสงอ่าเพราะว่าหัวเตียงก็จะมีระแนงเป็นระแนงไม้สีอ่อนๆนะคะ ให้ดูแบบ มีอารมณ์แบบลูกเล่นใช้ระแนงเข้ามาช่วย ที่สำคัญของห้องที่มีขนาดเล็กเนี่ย เราก็จะไม่ลืมที่ใส่กระจกเงาแผ่นใหญ่เข้าไป เพื่อช่วยห้องมันดูกว้างขึ้น ดูมีสเปซมากขึ้น แล้วก็ไม่อึดอัดเวลาอยู่ในห้อง ถ้าสังเกตเห็นก็จะเห็นเลยว่าคือห้องนี้ พอเราวางทำฐานเตียงให้เป็นสัดส่วนนะคะ มันจะมีสเปซทางเดินค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ ไม่ดูอึดอัดว่าลงเตียงมาแล้วมีพื้นที่น้อยต้องเดินแอบแอบอ่าอันนี้ไม่มีปัญหาเลย กว้างมาก แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นเตียงนอน จบไปแล้วนะคะกับการพาชมบ้านตัวอย่าง สุดท้ายนี้ทางทีมงานนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการ Sunshine Natural นะคะ ที่ให้โอกาสทางทีมงานสามสอง Decor เข้ามาตกแต่งบ้านตัวอย่างที่นี่อ่าไม่ไกลเลยแหลมฉบังเอง แล้วก็ท่านลูกค้าคนไหนสนใจหรือโครงการไหนสนใจให้ทางทีมงานเข้าไปตกแต่งบ้านตัวอย่าง หรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สามสอง เดคอ ค่ะ หรือว่าจะ add Line แอดสามสอง Decor เข้ามาพูดคุยหรือส่งแปลนเข้ามาขอใบเสนอราคาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ